สวัสดีครับ เวลาที่พวกเราทำแอปพลิเคชันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่พวกเราจะต้อง นำไฟล์ต่างๆนะครับ ส่งครูก็คือให้นักเรียนมาคลิกตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก ไอ้ตัว Android นะครับ .apk ตรงนี้ นะครับคลิกไปเลยนะครับ หลังจากนั้นก็รอสักครู่นะครับ จนกว่าจะครบ 100% นะครับ พอครบ 100% แล้วนะครับ เขาก็จะมี ไอ้ตัวไฟล์ที่จะให้เราต้องทำการ ดาวน์โหลดนะครับ ก็คือจะเป็น .apk และ เป็นตัว QR code นะครับ ซึ่งนักเรียนจะต้องเอาตัว .apk เนี่ยนะครับ มาส่งครูและ QR code นะครับ ไอ้ตัว QR code เราสามารถที่จะส่งแล้วก็ไปให้กับเพื่อนนะครับ ให้เพื่อนเขาสามารถที่จะทำการติดตั้งลงบนโทรศัพท์มือถือของเราได้ นะครับ หรือไฟล์ .apk นี่ก็คือเป็นไฟล์ที่เราสามารถที่จะนะครับ ไปทำงานที่ไหนก็ได้ เปิดที่ไหนก็ได้นะครับ หรือเราจะ เอาขึ้นไป ที่ Play Store เพื่อที่จะให้คนอื่นเขาทำการ ดาวน์โหลดแล้วก็นะครับทำการติดตั้ง นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ นะครับ พอครบ 100% แล้วนะครับ คราวนี้ไอ้ตัวเนี้ยก็จะเป็นนะครับชื่อของ แอปเรานะครับ ชื่อของแอปเราขึ้นมา แล้วไอ้เนี้ย นะครับจะเป็นไฟล์นะครับ .apk อันนี้จะเป็น QR code นะครับที่เราจะต้องเอามาส่งครูด้วยนะครับ ก็คือให้เราดาวน์โหลดตัวนี้ก่อนอันดับแรกนะครับ ให้เราคลิก ดาวน์โหลดนะครับ พอคลิกที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้นะก็จะมี นะครับไฟล์ .apk ขึ้นมาให้ นะครับ หลังจากนั้นไอ้ตัว QR code ล่ะเราก็นะครับต้อง ทำการบันทึกเหมือนกันโดยให้นักเรียนคลิกขวาตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกบันทึกเป็นนะครับ บันทึกเป็น นะครับ บันทึก รูปภาพเป็นคลิกขวาแล้วก็บันทึกรูปภาพเป็นนะครับ ในส่วนนี้นะครับเราจะเอาไว้ที่ไหนนะครับ เราจะเอาไปไว้ที่ไหนก็ได้นะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับครูอาจจะเอาไปไว้ที่ เดสก์ท็อปนะครับ คลิกที่เดสก์ท็อป แล้วก็ตั้งชื่อนะครับว่า QR code นะครับ นะครับ QR code นามสกุลก็เป็น นะครับ เขาจัดมาให้เรียบร้อย จากนั้นเราก็คลิกปุ่ม save นะครับ คลิกปุ่ม save ได้แล้ว คราวนี้ไฟล์ .apk นะครับ ตรงนี้อยู่ที่ไหน เราก็เปิดดูก่อนนะครับ คลิกแล้วก็ แสดงในโฟลเดอร์นะครับ เขาก็จะไปอยู่ที่ดาวน์โหลดนะครับ ซึ่งเป็นไฟล์ตัวนี้ นักเรียนก็จะต้องทำการส่งไฟล์ตัวนี้มานะครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันว่าจะส่งอย่างไร หลังจากนั้นนะครับ เราก็ให้นักเรียนไป นะครับ ไปที่ ลิงก์นะครับที่ครูส่งไปให้นะครับ ในลิงก์ที่ครูส่งไปให้นี่คือนะครับนักเรียนสามารถที่จะเลือกได้ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ตรงนี้ครูก็จะมีม.1 นะครับม.2 แล้วก็ม.3 นะครับ นักเรียนสามารถที่จะเข้าไปส่งได้โดยเช่นยกตัวอย่างนะครับม.1 นักเรียนก็คลิกตรงนะครับ M1 เนาะนะครับ ตรงนี้นะครับคลิกเข้าไป ในนี้ก็จะมีทั้งงานกลุ่มและงานเดี่ยวนะครับ ถ้าเราจะส่งงานเดี่ยวนะครับ นักเรียนก็คลิกตรงนะครับ ตรงงานเดี่ยวตรงนี้นะครับ ตรงงานเดี่ยวนะครับ พอเราคลิกที่งานเดี่ยวเสร็จแล้วยกตัวอย่างเช่นนะครับ นักเรียนอยู่เลขที่เท่าไหร่ นักเรียนก็ใส่เลขที่เข้าไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่นครูเลขที่ 36ยกตัวอย่างนะครับ ครูก็ดับเบิลคลิกเข้าไปที่ 36 นะครับ พอมาที่ 36 เสร็จแล้วนะครับ นักเรียนจะต้องทำการ uploadFile เข้ามาเก็บไว้นะครับ วิธีการก็คือนักเรียนคลิกขวานะครับ เลือกอะไรครับ เลือกอัปโหลดนะครับ uploadFile คลิกขวาเลือก uploadFile นะครับ แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราไปหาที่เก็บไฟล์ของเรานะครับ เช่นตัวอย่างคือไฟล์ของเราที่เป็น QR code นะครับตัวนี้นะครับ QR code นักเรียนก็ Open เข้ามานะครับ รอสักครู่นะครับเสร็จแล้ว ต่อไปไฟล์ที่ 2 เป็น .apk นะครับ เหมือนเดิม นักเรียนก็คลิกขวานะครับรอสักครู่ แล้วก็เลือก uploadFile นะครับไปที่ดาวน์โหลดนะครับเราก็จะเจอไฟล์ตรงนี้ เราก็ Open มานะครับ อัปโหลดเข้ามาเลยแบบนี้ รอสักครู่นะครับ เพราะว่าไฟล์อาจจะมีขนาดใหญ่หรือเล็กนะครับก็ได้ละ นี่คือเป็นวิธีการนะครับเข้ามานะครับส่งไฟล์นะครับในรายวิชา IT ครับก็มีแค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ